เอาแล้วก็เกมอีกครับเช่นเคยว่าไหนนั้นหุ่นทู ซึ่งวันนี้เราอยู่ในมอดในใส่เช่นเคยนะนะทุกคน ซึ่งนี่ผมก็อยู่กับน้องปากกะโฮของเรานะน้อง แมงกะพรุนของเรานะซึ่งวันนี้ วันนี้ผู้ช่วยไม่มานะนะซึ่งใช่วันนี้เราก็จะคือเราอยู่แค่ ผมคนเดียวเลยเรียกว่าเราจะมีผู้ช่วยนะ แต่คงไม่เป็นไรมั้งปกติผู้ช่วยก็จะทำฟาร์มอย่างนู้นแหละนะ แต่ไม่เสียดายนะไม่มีคนทำฟาร์มนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับซึ่งวันนี้ผมเนี่ยมาเฝ้ามันก็โค้งแล้วนะผมจะเรียกมันว่าอะไรดีวะเนี่ย เอ่อแก๊สดีไหมอ่ะไม่สมชื่อแก๊สเลยอ่ะก็เดี๋ยวน้องโตไปน้องเดี๋ยวน่ากลัวชื่อน้องอ่ะน่ากลัวนะ ยังไม่รู้ตั้งชื่อน้องว่าชื่ออะไรดีนะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยตั้งแล้วกันนะซึ่งตอนนี้น้องยังหลับปุ๋ยเหมือนเดิมนะ เรียกว่ายังไม่ตื่นเลยอ่ะยังไม่ยิ้มเลยซ้ำอ่ะ ต้องรอนานมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่มันจะโตวะ เฝ้าเลยหนุ่ม แต่ว่าผมต้องทำอะไรอย่างไง ซึ่งวันนี้ผมจะ เฝ้าแมงกะโฮ ไม่เหมือนกันนะมันชื่อแมงกะโฮป่ะได้ยิน เขาคล้ายกับคาเหมือนเขาเรียกอย่างนี้นะ น้องแมงกะพรุนแล้วกันนะ น้องชอบผมชอบเรียกกันดีกว่าแมงกะพรุนของเรานะซึ่งแมงกะพรุนเรากำลังนอนอยู่ ผมจะไปสร้างเอ่อกรงมันนะเรียกว่าที่กักขังก่อนถ้ามันเผลอเกิดมันก็ มีหวังได้จับมันกลางนี่เนี่ย มันว่า ผมยังมีเอ่อกระจกไหมวะ กระจกชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่นี่ยังมีกระจกไหมเนี่ย มีแต่ปลา โอ้ยอะไรกันเนี่ย อ้ายังมีอยู่นะเชื่อโชคดีนิดหน่อย เอ่อ เก็บของก่อนแล้วกันนะของโคตรเยอะเกะกะมากเลยไม่รู้เก็บไว้ทำไมนะ รู้มึง <laughs> สงสัยผมน่าจะแบบผมน่าจะแบบว่า เอ่อก็คงเสียดายของแล้วมั้งไม่ยอมเก็บผมบางทีนะผมเก็บของแล้วก็อย่างที่เห็นเลย เก็บไปแล้วก็ ไม่ได้ใช้ เออเอ้ยไม่วางวะ พอไหมเนี่ยสามอัน แล้วมันหายไปกันเฮ้ยหายไปอย่างนั้นได้ไงวะกี้ยังอยู่เลยอ่ะ เพราะว่า ไปขุดทรายก่อนแล้วกันนะโอ้ย ขุดไปตั้งเยอะแยะไม่ได้ใช้ แล้วนะบอกแล้วไม่ได้ใช้เลยขุดตั้งเยอะ เอาละได้เวลาไปขุดทรายของเราอีกเช่นเคย วันหนึ่งวันหนึ่งของเราก็คือการขุดทรายนี่แหละ วันแห่งการขุดทราย โอ้ยเจ็บ มา เอ๊ะตายแล้วสามอัน ใช้เยอะเหมือนกันเนี่ย อุ๊ย เอา โอ้ย อืมทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ เรียกว่า easy เออผมรู้สึกว่าตอนแรกผมก็ทำไม่ได้นะ แต่พอฝึกไปก็ได้แล้วเนี่ย เออเอา เฮ้ยมันตั้งมันหายไปได้ไง bro it's bro ขุดก็ได้เหรอ เออ ปึ๊บ เออ เดี๋ยวสิมันตั้งใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นเรื่องที่เห็นไหมมันตั้งเดี๋ยวมันยอมมัน what เออนั่นแหละ เออ คุ้มค่าดีจะได้เวลาฝึกสักหน่อย คิดว่ามันจะได้ใช้สักอีก เฮ้ยไอ้สองทีนี้มันอยู่นี่ไงวะเนี่ยสองตัวเลย เพราะว่าไงเจ้าหนูน้อยนายมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย แม่นายไปไหนเนี่ย อยู่สองตัวเลยแฮะ แถวนี้โคตรเยอะป่า ป่าเกยตื้น โอ้ปลาเกยตื้น เออเราจะไปสนใจปลาเกยตื้นกันดีกว่านะไม่รู้ว่ามันปลาหรือเปล่าจะมองมันว่าผมจะมองว่าเป็นปลาแล้วกันนะ มีหาง ใช่มีหาง เริ่มรู้สึกเป็นปลาของไปที่เป็นปลาทันทีนะนะ เออ ตาย เอาไม้ไปแล้วกันนะ ผมไม่ผมคงไม่ได้ใช้อะนะ หรือเปล่า แม่งก็โหไม่ดี แม่งก็พุ่นของเรา น้องยังหน้าบึ้งอยู่เลยอ่ะ มีทำวิธีไหนน้องหน้าไม่บึ้งมั่งอ่ะ น้องบ้านน้องเอาแต่บึ้งอย่างเดียวอ่ะ เออ ระหว่างที่ผมเอ่อเผานี่ไปก็ มาสานต่อผู้ช่วยแบบ <laughs> ผู้ช่วยเขาไม่ได้ทำไอ้นี่เลยทุกคนไม่ได้สร้างบ้านเลย เห็นเปล่า บ้านนี่เรียกว่าบ้านได้ไหมเนี่ย เพราะว่าผมจะไปสานต่อไปช่วยนะผู้ช่วย คุณไม่ถึงว่าคุณจะจะทำเอ้ยเก็บได้ไงวะ